ประกาศด่วนครับ ประกาศ Flash News หนึ่ง มกราช่องรับทราบเราจะเปิดระบบ Membership อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จะมี สอง แบบ หนึ่ง ราคา หกสิบห้า บาท สอง ราคา สองร้อย บาท อย่าเพิ่งตกใจกับราคานะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ยังไงก็จะพยายามทำให้พวกมึงรู้สึกว่าคุ้มที่สุด หกสิบห้า บาทก็คือ Entry เนาะได้เข้า Discord ตัวนี้จะเป็น Discord ใหม่ เราก็จะทำใหม่เลย ปูระบบเพื่ออนาคตต่อ ๆ ไป ซึ่ง Discord นี้ก็จะเป็น Membership Only นะครับ แล้วก็ สอง ก็จะได้ badge ข้างหน้าและสติกเกอร์ตามปกติที่ Entry ทุกช่องมีเหมือนกัน ส่วน สองร้อยทำไมแม่ง สองร้อย เลยวะ สองร้อย สิ่งที่ท่านจะได้อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือคลิปลับเดือนละ สอง คลิป แถมมีไลฟ์ลับอีก เดือนละ เจ็ด ครั้ง แล้วก็ได้ digital artwork นะครับ จะทำเป็นสเกลมือถือแล้วก็สเกลเดสก์ท็อปนะครับ เป็นวอลเปเปอร์ให้ไปใช้กันทุกๆเดือนนะครับ และจะต่อยอดในอนาคตขออนุญาตเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนละกันว่าเราจะแจกอะไร มีมีอย่างหนึ่งที่พี่จอร์จอยากจะแจกมาก แต่ว่ายังประกาศไม่ได้ เพราะว่ากำลังดูระบบหลังบ้านอยู่ว่าเราจะทำให้มัน run ยังไงถึงจะ work เดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีหลังจากเปิดนะครับ สรุปรวมง่ายๆนะครับ สอง ราคา หกสิบห้า ได้ Discord ได้สติกเกอร์กับแบตส่วน สองร้อย ได้คลิปลับ สอง คลิปต่อเดือน และไลฟ์ลับ เจ็ด ครั้งต่อเดือนนะครับ แล้วก็ได้ digital artwork เป็นวอลเปเปอร์ไปใช้เล่น ๆ กันทุกเดือน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะอัปเดตกันใน Discord เรียนเชิญนะครับสำหรับใครที่เรียกร้องว่า โอเค เมื่อไหร่รับทราบจะเปิด Membership เราก็เปิด Membership วันที่ หนึ่ง มกรานะครับผม ไปละเจอกัน